ให้แต่ละคนชิมก็ยังไม่อร่อย ลำดวนไม่เป็นตัวเอง ท้อไม่อยากเปิดร้านอีกแล้ว วันถัดมาแสงเช้าเริ่มคลี่คลุมเถียงนา ลำดวนนั่งนิ่ง ๆ อยู่หน้าเตาถ่าน หม้อดินวางนิ่ง ยังไม่มีไฟ ไม่มีควัน มือเธอกำตะไคร้ไว้แน่น เหมือนจะโยนลงหม้อ แต่ก็ยังไม่กล้า อ้าว ไหนว่าจะเปิดร้านวันนี้ เสียงยายสวยดังขึ้นจากทางเดินข้างคันนา ยายก็อุตส่าห์ใส่ผ้าถุงผืนสวยรอมาต้มของลำดวนเลยนะนี่ ลำดวนฝืนยิ้ม คงไม่เปิดแล้วค่ะยาย หนูยังไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเลย ไม่กล้าขาย ยายสวยนั่งลงข้างๆ ยกพัดมาตีขาเบาๆ และพูดเสียงนิ่ง แน่ใจเหรอว่าที่ไม่มั่นใจ เพราะฝีมือหรือเพราะใจมันกลัว ลำดวนเงียบ ยายพูดต่อ ข้าวแกงในตลาดบางเจ้าก็แค่พอได้ บางเจ้าก็เค็มไป หวานไป แต่เขาก็ขาย เพราะเขาเชื่อในฝีมือตัวเอง เชื่อในรสมือที่เขาโตมากับมัน เอ็งไม่ต้องทำให้ถูกปากทุกคนหรอกลำดวน แค่ทำให้ตรงกับใจตัวเองพอ ลำดวนเงยหน้าขึ้นช้าๆ เธอไม่ได้พูดอะไร แค่พยักหน้าเบาๆ แล้วลุกขึ้น ค่อยๆ จุดเตา ค่อยๆ หยิบปลาขึ้นเขียง ใส่เครื่องลงหม้อ เหมือนเดิม แต่วันนี้ไม่มีลังเล ไม่เหลียวซ้ายขวา มีแค่ลำดวนกับหม้อปลาช่อนใบเดิม ไม่ถึงชั่วโมง กลิ่นหอมก็ลอยออกไปถึงปลายนา ยายสวยตักคำแรก คำโตๆ ซดน้ำดังซวบ แล้วพูดลั่น โอ๊ย ตายแล้วแม่ลำดวน แซ่บหลาย ไม่กี่นาทีต่อมา ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกันมา ลำดวนดีใจมาก ลูกค้าชมว่าอร่อยมาก รสชาตินี้ใช่เลย ยายสวยภูมิใจกับลำดวน พูดว่า จำไว้นะลำดวน รสมือของเรามันมีค่า ไม่ต้องให้ใครอนุญาต แค่เรายอมรับมันก่อน คนอื่นก็จะตามมาเอง